ไหนว่าไม่เคยเล่นสนุกไงไหนว่าไม่เคยมีความรู้สึกไม่เห็นจริงเลยเชี่ยวขนาดเนี้ยจะเชื่อได้ไงว่ามีผู้กันคนละคนเดียวอะ่ะแล้วผู้บอกให้ยิ้มไม่ได้ให้จุ๊บอันนี้พี่ขอนะอันนี้ของผู้แลกกันที่ก็อ,อยากได้ของที่เลเหมือนกันนีง ยังโกรธพี่อยู่เหรอผู้ไม่ได้โกรธยังโกรธอยู่เห็นเหรพี่เซอร์อ่านใจผู้ได้เหรอรู้ว่าผู้โกรธอ่ะอ่านไม่ได้งั้นผู้ลองตอบพี่หน่อยเิว่าผู้โกรธพี่ไหมครับผู้ไม่ได้โกรธผู้เขิน วันนี้พี่เซสนุกไหมถ้าพี่บอกว่าที่สุดในชีวิตหล่ะแค่นั้นก็พอแล้วแค่พี่เซอร์มีความสุขอะผู้ยอมก็แด้หมายถึงยอมพี่จุหมายถึงโฟโต้บูธ